ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาวาดในเรื่องของหน้าคนเหมือนจริงนะครับเมื่อเราร่างภาพได้อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมได้สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เรามาดูว่า ทีนี้เราพอเราจะลงแสงเงาแต่ละส่วนนี่ลงยังไงก็คือการ วาดแบบเอาต่อจิ๊กซอว์นะครับก็คือการวาดแต่ละส่วนให้มันให้มันได้ให้มันเป็นแล้วทีนี้เราก็เอามารวมกันในภาพภาพเดียวในโครงหน้าแล้วก็ลงไปทีละส่วนตามที่เรามองเห็นตามแสงเงาในภาพ แต่ตอนนี้จะเขียนให้ให้เห็นวิธีการลงแบบคร่าวๆซะก่อนนะครับแล้วในส่วนของจริงที่เราจะลงไปในใบงานในชิ้นต่อไปเนี่ยที่เราจะลงงานมาส่งเนี่ยนะก็ต้องดูรายละเอียดแสงเงาความละเอียดของกล้ามเนื้ออะไรต่างๆขึ้นมาด้วยนะครับแต่ตอนนี้จะลงให้ดูนะครับว่าเราจะมารวมยังไงให้ดูเบื้องต้นก่อนที่เหลือก็คือการฝึกแล้วก็ทำบ่อยๆก็จะทำให้เราทำได้นะครับอ่าผมจะลบในส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะครับเส้นนะฮะ เราก็ลบอ่าที่เราล่างไอ้เส้นที่ไม่ต้องการเส้นแกนกลางอะไรพวกนี้นะครับก็ลบออกก่อน นะฮะ ก็จะเหลือเส้นลางๆให้เรานะครับ เมื่อลบเรียบร้อยแล้วนะครับ อี แล้วก็ต้องเบาๆนิดนึงนะครับไม่เพราะว่ามันดำมากดังนั้นเดี๋ยวงานมันจะดำลบไม่ออกนะฮะ เวลาเราเขียนงานจริงๆมันจะได้สวยแล้วก็เนียนนะฮะเวลาเราวาด พอเราลบออกเสร็จทีนี้เราก็มาลงรายละเอียดทีละจุดนะครับก็เริ่มจากตามันเหมือนปกตินะครับที่เราเคยเขียนมานะครับ ก็จะมีติ่งเหมือนเดิมนะครับลงน้ำหนักปลายดินสอเทคนิคก็คือง่ายๆก็คือดินสอนะครับปลายดินสอก็ต้องแหลมคม เพราะงานเส้นก็จะได้ เล็กแล้วก็มีรายละเอียดที่มันละเอียดขึ้นและนุ่มขึ้นนะฮะ เส้นก็เฉียงไปทางเดียวก็ได้นะครับ ครับสวัสดีครับน้อง ขอบปากก็จะมีขอบนะครับอย่างที่เดิมนะครับแล้วก็ค่อยๆลงน้ำหนักหนึ่งไปเรื่อยๆก็ลงอ่อนก่อนนะครับ ตรงปิ๊งนะครับ เราก็เว้นไว้นะครับ แสง ก็เป็นแสงตรงนี้